สวัสดีครับทุกคน ใครก็ได้เข้ามาดูหน่อย เงย วันนี้หนูจะพูดจริงๆว่าหนูมา5 นาที ไม่พูดเล่น <laughs> พูดจริงไม่พูดเล่น แต่ว่าวันนี้มาไลฟ์เพราะว่า เห็นไหมอะไร วันนี้แต่งหน้าสวยมาก ก็เลยอยากมาไลฟ์ กว่าจะรอทุกคนเข้ามา1 นาทีละ1 นาทีแล้ว <laughs> คิดถึงไหมล่ะ จะบอกว่าวันนี้ไม่ได้มาอัปเดตชีวิตอะไรนะคะ คือหนูเหงามากทุกคน แต่ว่าหนูยังไม่อยากลบหน้า เพราะว่าวันนี้หนูแต่งหน้าสวยมาก ช่างแต่งหน้าแต่งให้แบบ เนาะ ก็เลยขอไลฟ์สัก5 นาที เท่านั้น เป็นไงบ้าง ถามเฉยๆ เป็นไงบ้าง เฮ้ย วันนี้เหนื่อยมาก เราไปถ่ายงานมาตั้งแต่เช้า เธอต้องเข้ามาดูไหมฮีบเชน หน้าตาเหมือนคนที่คิดถึงโม โมมากๆ คือเอาจริงๆก็รู้สึกเหนื่อยมากแล้วก็แบบง่วงนอน แต่ว่า ถ้าทุกคนแบบเข้า TikTok ไปดูนะคะทุกคนหนูลงโพสต์สตอรี่เยอะมาก เพราะหนูเหงาไงล่ะ 3 นาทีแล้ว <laughs> มาอวดหน้า สวยไหมวันนี้ ชมหน่อย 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 เฮ้อ พรุ่งนี้มีเรียน ตอนเช้า ใบยี่ห้อคอนแทคได้เลย อันนี้ของ CHUULENS สีครีมบราวน์ หนูเพิ่งสอบ midterm เสร็จเมื่อ week ที่แล้วแล้ว เอง รู้สึกตอนนี้สมองยังไม่เปิดรับ ยังไม่พร้อมเรียน final ยังไม่พร้อมเรียนที่จะไปสอบ final ชีวิตมหาลัยมันได้คิดไว้ไหม ยากกว่าที่คิดนะ แล้วตอนแรกคิดว่าแบบเออมันก็ยาก ก็ยากเหมือนที่คิดไว้อะ แต่แล้วแบบรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก ไม่คิดว่าแบบตัวเองจะแบบว้าว อ่านหนังสือได้เยอะขนาดนี้ แบบตอนแรกคิดว่าแบบเราจะอ่านหนังสือได้น้อย แต่ว่าสุดท้ายก็อ่านได้เยอะอยู่นะ เยอะกว่าที่คิดไว้ ก็เรียนไปก็งงดี อะไรใหม่ๆ แต่ว่าก็สนุกดี บางวิชา อาจจะยัง จะครบ5 นาทีแล้วทุกคน พูดเลยนะคะว่าจริงๆ หนูมีเรียน accounting กับ financial for lawyer ด้วยใช่ไหม แล้วแบบมีcheat sheet ให้1 A4 1แผ่น หน้าหลัง พี่พูดเลยนะคะว่า ไม่ได้ช่วยอะไรพี่เลยจ้ะ เพราะว่าสอบ2 ชั่วโมงเนี่ยอะกว่าจะหาเนี่ย ครึ่งชั่วโมงละ <laughs> กว่าจะหาคำตอบเจอปุ๊บ อะเหลือครึ่งชั่วโมงแล้วคือแบบมั่วไปเยอะมาก เดาไปเยอะมาก คือแบบ หนูลูก2 ชั่วโมงทำไม คือทำไม มันทำไม่ทันจริงๆนะทุกคน มันรู้สึกว่า อาจจะไม่ได้ผิดที่ตัวเรา แต่ว่ารู้สึกว่าข้อสอบมันเยอะเกินไป get feel ปะ2 ชั่วโมงเนี่ยแบบข้อ choice ก็มี ข้อเขียนก็มา คือเยอะมาก เยอะจนแบบ2 ชั่วโมงไม่ทัน กว่าจะแบบกดเครื่องคิดเลขแต่ละเลขเนี่ย หมดเวลา จบ แต่ว่าแบบวิชาอื่นๆที่แบบเป็นกฎหมายใช่ไหม เขาจะแบบมีประมวลมาให้เล่มหนึ่ง มันเป็นแบบ open ประมวลเว้ยแต่ว่า <laughs> สุดท้ายแล้วก็แบบไม่ได้ช่วยอะไรดี ถ้าสมมติว่าเราแบบ คือเราก็ต้องตอบแบบ section ที่เราเรียนใช่ไหม เออ สุดท้ายแล้วถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยมันก็จะตอบไม่ได้อยู่ดี แล้วก็แบบเขาก็จะแบบมีสมุดเล่มเล็กๆมาให้เล่มหนึ่งบางๆ เอาไว้เขียนตอบ ว้าว สุดยอดเลย พูดเลยนะคะว่า ปากกาหมึกหมดละ จบกฎหมายมีเป็นพันทำไมผมจำได้แค่คุณ ว้าว ว้าว เฮ้ย โอเคเลย คะแนนยังไม่ออกค่ะทุกคนน่าจะอีกนาน พี่พูดเลยนะคะว่า ออกจากห้องสอบเนี่ยพูดเลย เฮ้ย อาจจะต้องถอนว่ะวิชานี้ <laughs> ลาเล่น ถอนทุกอันถอนทุกตัว พอแล้วไม่พูดเรื่องเรียนเรารู้สึกเครียด คือจะบอกว่าแบบพอหลังมิดเทอมใช่ไหมก็แบบ หยุดประมาณอาทิตย์หนึ่งอะเพราะว่ามันรับปริญญาแล้วก็ พฤหัสไม่มีเรียนก็เลยแบบหยุดไปเยอะมากแต่ว่า เป็นอาทิตย์ที่แทบไม่ได้หยุดเลยเพราะว่าแบบมีซ้อมเต้นถ่ายงานนั่นนี่นู่น แล้วพอกลับมาเรียนก็รู้สึกว่า ไม่พร้อมไม่พร้อม ขอพัก ทำไมแต่งหน้าสวยจังเนาะ ใช่ไหมล่ะ ฉันไปถ่ายงานมาแหละ ถ่ายงานอะไรนะ ก็คือพรุ่งนี้เรียนเช้าซึ่งฉันจะบอกฉันมาแค่5 นาทีคือหนูอะแบบมาเพราะว่าหนูเหงามากทุกคนแบบ คือหนูอยากกลับคอนโดมากตอนนี้แต่ว่า หนูเหงาแล้วหนูก็ไม่อยากลบหน้าเพราะว่าตอนนี้หน้ามันสวยมากหนูอยากจะคีป สิ่งนี้ไว้ <laughs> ตลอดเลยเดี๋ยวปะ คือมันแบบ นึกออกปะมันแบบ ใครเนี่ย ใครเนี่ย สปอยชุดฮิปเชียหน่อย ชอบมากเลย สุดๆแบบ อยากใส่ทุกวัน อยากใส่ ชอบมาก สวยมาก คาดหวังได้ เลย พูดเล่น <laughs> คาดหวังได้เลย หนูมั่นใจมากว่าทุกคน ไม่ไม่ไม่หนูเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบ เพราะว่าหนูชอบ <laughs> จบ มันแบบ อย่างนี้เลยมันแบบ สุดยอด สวยมาก มันจะแบบ ว้าว ใครเนี่ย นี่น้องเราเหรอเนี่ยอย่างเงี้ย get feel ปะ <laughs> มันจะแบบ เฮ้ย แพนเค้ก เค้กโตขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โตมากเลย ว้าว เห็นไหม <laughs> พูดเบอร์ไปก่อน พูดเบอร์ไปก่อน คือตอนนี้หิวข้าวมากเลย อาจจะต้องไปกินข้าวแล้วก็ ต้องกลับคอนโดแล้วแหละ ทุกคน บ๊ายบาย 10 นาทีแล้ว <laughs> ให้ทุกคนมาเห็นหน้าเฉยๆค่ะ กลัวทุกคนคิดถึง บ๊ายบายนะ <laughs> เจอกันวันที่ 19 งาน Melody of Life มาดูฮิปเชนกัน เยอะๆนะคะ พูดเลยว่า เจอกันครับ